ใหญ่เต็มตาครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Casio Big Face นะครับ อยู่ในตระกูล edifice ของคุณผู้ชายทำออกมาสำหรับคนข้อมือใหญ่ครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยคือทำมันทำขนาดมาใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่กว่านาฬิกาปกตินะครับ ขนาดเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะ จะได้ดูอย่างอื่นนะ ขนาดเนี่ย สี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรคือ สี่จุดเจ็ด เซนนะครับ กระจกนี่ปาเข้าไป สี่ เซนเลยนะครับ เพราะนั้นกระจกแผ่นจะใหญ่มาก เพราะเวลามันแผ่นใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยทำให้มันเหมาะคนข้อมือหนาๆใหญ่ๆหุ่นพ่อหมีอะไรเงี้ยมันจะใส่สวยนะครับ จอใหญ่เงี้ยมันจะอ่านเวลาง่ายด้วยนะครับ เพราะคนมือใหญ่เนี่ยจะใส่สวยมาก ตัวนี้มันมากับขอบสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับเห็นไหมดูเล่นกับแสงครับเป็นน้ำเงินเข้มๆทั้งขอบเลยไหมฮะแล้วก็ตรงหลักเวลาตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะครับเข็มวินาทีตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน เข็มจับเวลาตรงชุดพวกนี้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับ เข็มสั้นเข็มยาวตรงนี้มันปาดมาเป็นพรายน้ำก็คือมันจะเรืองแสงเป็นสีเขียวมาให้ด้วยนะครับดูอะไรมุมบนตัวพื้นจอจะเป็นสีดำเข้มๆนะครับตัดกับสีน้ำเงินสไตล์ผู้ชายแบบแมนๆหน่อยนะครับดูสุขุมแบบแมนๆนิดนึงนะครับตัวกรอบสายตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel ทั้งก้อนเลยนะครับมีระบบจับเวลาได้เนี่ยปุ่มกดจับเวลาเนี่ยดูอะไรมุมสายนะครับเนี่ยสายอันนี้จะเป็นแบบกดเนาะ อืมเนี่ยเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่ง ปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์สเปคอีกนะครับกันน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรมีบอกวันที่ด้วยนะครับวัสดุดีครับเป็น stainless steel ทั้งก้อนมือใหญ่ใส่สวยสนใจยังไงสั่งทางไลน์ครับ add เบอร์โทรทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้เลยนะครับผมจากร้าน siamnaliga ปิ่นเกล้าครับผม